คุณผู้ชมรู้ไหมว่าหลังจากตัดอ้อยสดแล้วใบอ้อยยังมีมูลค่านะคะเพราะสามารถที่จะนำส่งขายให้กับโรงไฟฟ้าชีวมวลผลิตเป็นเชื้อเพลิงไฟฟ้าซึ่งนอกจากจะทำให้ชาวไร่อ้อยมีรายได้จากการขายใบอ้อยแล้วยังสามารถลดปริมาณฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า จากการเผาอ้อยได้ด้วยค่ะประโยชน์ของการตัดอ้อยไม่ใช่แค่ลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เท่านั้นค่ะแต่เศษใบอ้อยจากการตัดอ้อยสดหากทิ้งไว้เป็นปุ๋ยทั้งหมดก็น่าเสียดายเพราะจริงๆแล้วชาวไร่อ้อยสามารถส่งขายให้โรงไฟฟ้าชีวมวลที่รับซื้อตันละ แปดร้อยถึงเก้าร้อย บาทคนรับจ้างอัดใบอ้อยจะรับซื้อเศษอ้อยจากชาวไร่ไร่ละ หนึ่งร้อย บาทจากนั้นจะนำเศษอ้อยมาอัดม้วนและนำส่งขายให้โรงไฟฟ้าชีวมวลในราคา เก้าร้อย บาทต่อตันเพื่อนำไปผลิตไฟฟ้าซึ่งเท่ากับว่าชาวไร่อ้อยจะมีรายได้จากการขายเศษใบอ้อยรวมกับค่าตัดอ้อยสดจากรัฐบาล หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อตันนอกจากจะช่วยลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วชาวไร่อ้อยก็มีรายได้ถึงสองทางเลยค่ะ
ทางโรงงานเนี่ยมันต้องสนับสนุนมาด้วยว่าเออราคาเนี่ยให้มันขึ้นมาอีก ช่วย
โรงงานที่รับซื้อไปทำเชื้อเพลิง
ใช่โรงงานรับซื้อที่ไปเนี่ยซื้อสูงจนราคาสูงอีกเราก็จะให้ชาวไร่สูงขึ้นมาอีกหน่อยอะไรประเภทเนี้ยมันก็มันก็จะดึงชาวชาวไร่ขึ้นมามันก็
อืม
ไม่ต้องการเผาต้องการขายใบอ้อยมันจะได้อีกไง
ข้อดีของการขายใบอ้อยนี่ชาวไร่อ้อยจะได้อะไรอะคะ
จะได้ตออ้อยเนี่ยมันจะดีขึ้น ถ้าไม่ได้เผาอ้อยเนี่ยตอมันจะขึ้นดีถ้าเผาแล้วตอขึ้นยังไม่ค่อยดีเพราะมันมันร้อนไงมันจะระอุลงไปลึกแล้วหน่อมันก็จะตาย
ได้ราคาด้วยไหมหมายถึงว่ายังมีรายได้จากการขายอันนี้ด้วยไหม
ขาย ใช่มันก็จะมีรายรายได้จากการขายนี้ด้วยไง